โอเคก็กราบสวัสดีสวัสดีนะครับผมพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆนะครับผมมาเรามาอยู่หน้าเกมนะครับผมนะ Fortune Dragon นะครับผมนะ มาเราไปลุยกันนะจ๊ะของค่าย PG นะจ๊ะคนดูมา จัดไปเลยพี่มา bet เท่าไหร่ดีครับมา bet 10 บาทพอนะพี่นะ วันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมนะฝาก59 บาทพี่นะรับไปเลยพี่นะ200 บาทเต็มๆนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go มา bet 10 บาทไหลเนาะ10หมนไปพี่มาไหลยาวๆนะครับผมนะคุณผู้ชมมายังไงจ้าคุณดู โอ้โห แจกหน่อยจ้า แจกหน่อยจ้า โอ้โหเหลียส่งหมดนะครับผมคุณผู้ชมครับมาแล้วจ้า100 บาท100 บาทมาแล้วโอ้โห1,000โอ้โหทีแรกผมคิดว่ามันไม่เจ็บแล้วนะพี่นะโอ้โหตอนนี้แจกอยู่นะครับผมคุณผู้ชมครับมา ไปเราไปลุยกันต่อนะจ้าคนดูโอ้โหได้อยู่นะครับผมนะเพิ่งเบรกหน่อยจ้าเบรก30ไหลเนาะเอาอีกนะครับผมนะ10หมดนะครับผมโอ้โหตอนแรกผมคิดว่ามันไม่แจกแล้วถ้าไม่แจกในผมเปลี่ยนเกมเลยนะครับผมนะผมไม่ต้องคิดเยอะนะพี่นะบอกไว้ก่อนพี่นะไม่แจกนี่เปลี่ยนเกมเลยพี่มาดีครับมา จัดไปพี่30มายังไงจ้าคุณดูโอ้โห มาดิครับมาแล้วจ้า1,350 บาทโอ้โห เอาเลื่อนว่ามันก่อนนะครับผมนะเวลาหนึ่งเวตรงครับผมนะไม่มีคำตามไม่ต้องทำเดินครับผมรับธนาคารรับทุกเลยโดยนะจ้าพี่อีกอย่างหนึ่งนะพี่1 บาทส่งบัตรฝาดง่ายถอนง่ายนะครับผมคุณผู้ชมครับ let's go โอ้โห 13,500นะครับคุณผู้ชม โอ้โห ผมคิดว่าตอนแรกไม่แจกแล้วนะพี่นะ ถ้าได้เลยก็รีบทองเงินเด้อนะเบรกน้อยพอนะเบรก10 บาทเอาอีกนะครับผมนะ เอาอีกนะครับผมนะถ้าเซ็นในผมพอแล้วนะพี่นะถ้าเซ็นในผมพอแล้วมาสุดท้ายนะครับผมนะ30หมด ไปเลยพี่นะเบรก10 บาทมา จัดไปพี่ได้กำไรมามึงกว่าแล้วนะครับผมมึงสี่แล้วนะพอแล้วนะผมต้องไปรีบทองเงินแล้วนะจ๊ะเวลานึกว่าตรงครับผมนะไม่มีคำตามไม่ต้องทำถึงครับผมรับทุกธนาคารรับทุกเลยโดยนะจ๊ะพี่ อีกอย่างหนึ่งนะพี่1 บาทส่งบัตรฝากง่ายถอนง่ายนะครับผมนะคุณผู้ชมดูกันเอาไว้นะครับผมนะ1,000 บาทนะครับผมนะเอาเลื่อนว่าแบบนี้แหละมา
赢得好。
จัดไปพี่โอ้โหมาแล้วจ้าคุณดูกันเอาไว้นะครับผมนะ 3,500 บาทโอ้โห สวยจัดเนาะพี่น้องมาสวยสวยมันกอนะครับผมนะ มาถึงไหมจ้าถึง30,000ไหม นะวันนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมนะฝาก59ใบพี่นะรับไปเลยพี่นะ200 บาทเต็มๆนะครับผมนะถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์นะเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆครับผมมาจัดไปพี่มายังไงจ้าคูณ12มา นี่คูณ20มาดิครับ ยังไงจ้าคนดู80 บาทมา นี่ดูกันเอาไว้นะครับผมนั้น144 บาทสวย แบบนี้แหละมาจัดไปพี่มา นี่คูณ10มา ยังไงจ้าคนดู จัดไปพี่มา ไปกันยาวๆเลยนะครับผมคุณผู้ชมครับ โอ้โหสุดท้ายได้เท่าไหร่ครับผมคุณดูกันเอาไว้นะครับผม โอ้โหผ่านบัตรนะครับผมนะคุณดูครับผมนะ ถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมเมนต์นะครับผมนะเข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับผมมาจัดไปพี่โอ้โหได้กำไรมา 1,900 แล้วนะครับผมนะใกล้จะถึง20,000แล้วนะครับผมนะผมพอแล้วนะพี่นะได้กำไรขนาดนี้พี่นะ มา จัดไปพี่มา โอ้โหแจกอยู่นะครับผมนะคูณ10มายังไงจะโอเคนะครับผมนะเดี๋ยวคิดใหม่เจอกันใหม่นะครับผมนะ คิดใหม่เจอกันใหม่นะครับผมนะคุณผู้ชมโอ้โหได้กำไรมา300 บาทนะถ้าพี่ๆคนไหนอยากเล่นอยากตามก็เล่นอยู่ใต้คอมมานเดอร์เข้าไปเล่นเข้าไปตามได้เด้อนะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆครับผมนะเดี๋ยวเจอกันคิดใหม่นะครับผมนะผมต้องไปรีบทองกันแล้วนะจ๊ะคนดูนะได้เลยก็รีบทองกันเด้อนะถ้าเล่นต่อนี้หมดตดนะพี่นะหมดตัวนี้ไม่มีใครช่วยเรามันต้องแดกมาม่าอย่างเดียวนะครับผมคุณผู้ชมครับ มาเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผมบ๊ายบาย see you แกนะครับผมนะเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับผม